New Diamond Master สุภาพิมพ์หอมจันทร์จากจังหวัดภูเก็ตสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้นำทุกๆท่านนะคะแล้วก็สวัสดี partner ที่ร่วมธุรกิจ Atomy ด้วยกันนะคะ วันนี้ ยุบมายืนตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ อดีตเป็นคุณครูสอนสิบสามปี ผ่านงานธุรกิจเครือข่ายมาสิบเอ็ดปี ผู้จัดการ ประกันชีวิตหนึ่งปี แล้วอยู่ๆมาเจอ Atomy ได้อย่างไรนะคะ ถ้าประวัติที่เล่ามา ใครก็พอจะเดาได้ว่า น่าจะเจออะไรในธุรกิจเครือข่ายที่สิบปีใช่ไหมคะ แต่วันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่า คำว่าเครือข่าย อยู่ที่ไหนเราก็เจอจริงไหมคะ และถ้าเราปฏิเสธวันนี้วันหน้าเจอไหมคะ และถ้าเจอแล้วเรารับก่อนดีไหมคะ ทุกคนโชคดีมากค่ะ แต่ยุบเกือบนะคะเกือบจะโชคไม่ดี ด้วยเหตุผลที่เข็ดหลาบเรื่องเครือข่าย วันนี้ยุบไม่รู้บ้างนะคะไม่รู้นะคะว่าในห้องนี้นะคะมีใครที่เข็ดหลาบแบบประมาณว่าไม่เอาอีกแล้วกับเครือข่าย ทุกคนคะมีใช่ไหมคะ ไม่ต้องยกมือกันนะเรารู้แต่เรานะคะ แต่ด้วยความที่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่รอด ไม่รอดนะคะ ได้มีคนมาแนะนำ โทรศัพท์มานะคะว่า Atomy ซึ่งยุบเองไม่เคยได้ยินนะคะขณะที่ทำเครือข่ายเก่ามานะคะเป็นระยะเวลาสิบปีไม่เคยได้ยินคำว่า Atomy เอ๊ะมันคืออะไรธุรกิจใหม่หรือเปล่าโดนหลอกไหมล่ะ แล้วคนที่ชวนมาก็คือคนที่รู้จักกันในเครือข่ายเก่ายุบบอกเลยว่าวันนี้ยุบไม่เชื่อใครอีกแล้ว ถ้าจะคิดทำอะไรขอศึกษาด้วยตัวเองด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะจะไม่เชื่อคนชวนอีกแล้วนะคะไม่ใช่ข้อไม่ดีนะแต่เราต้องศึกษาด้วยตัวเองจริงไหมคะ หลังจากนั้นเมื่อเจอกับท่านนะคะท่านผู้นี้นะ ยุบปฏิเสธทุกรายการค่ะแม้กระทั่งซื้อสินค้าที่เขาเอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆด้วยกันนะคะยุบรอซื้อคนสุดท้าย ด้วยคิดว่าจะซื้อสิ่งที่เขาขายหมดแล้ว และจะถามหาสิ่งนั้นเลยค่ะ แต่บังเอิญนะคะวันนั้น เป็นวันที่ยุบมองพลาด ยุบมีความรู้สึกว่า ไอ้ขวดที่มันเป็น ครีมอาบน้ำอ่ะรู้สึกว่าจะไม่มี ก็เลยถามหาครีมอาบน้ำค่ะว่ามีไหมถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไรนะคะ เขาบอกว่ามีค่ะแล้วเดินไปหยิบหลังรถมา และได้ใช้ด้วยนะคะ เอากลับไปใช้ไปเปรียบเทียบกับเครือข่ายเก่า เฮ้ยมันดีนี่หว่า แค่นั้นค่ะ รู้แค่ว่าดี แต่ทำไหม ไม่ เมื่อเราหนีไม่รอด ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนั้นเขามาอีกครั้งหนึ่งแล้วรถเสีย มาขอพักที่บ้าน ทำอย่างไรให้หนีรอดได้ ทุกคนรู้ไหมคะกลัวมากกับธุรกิจเครือข่าย เพราะเราโดนครั้งที่ผ่านมา ทำอย่างไรให้หนีรอด พยายามไปบอกคนที่รู้จักว่าเขาจะมาสปาหน้าให้ฟรี รับเถอะค่ะ รับเถอะ เดี๋ยวพาไปนะคะ โดยความต้องการว่าอย่าให้เขามายุ่งกับหน้าเรา แล้วยุบก็ได้จริงๆนะ ยุบชวนคนที่ยากที่สุดนะคะ เพราะเขาทำ เอ็ม เขาใช้ เอ็ม มาเป็นสิบปี แล้วยุบเชื่อว่าหน้านี้ไม่ผ่านแน่นอน ถ้าคนนี้ปฏิเสธยุบรอดไหม รอดค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ ปาฏิหาริย์มีจริง เมื่อคนมันมีบุญเนาะ ไปทำหน้าให้เสร็จปุ๊บ พี่ก็หันมาทางจุ๊บบอกว่า จุ๊บ เธอไปทำหน้าเธอให้สวยแล้วขายไอ้เนี่ยให้รวยเลย จุ๊บบอกว่าอะไรวะ แกเปิดใจได้อย่างไร ทุกคนเชื่อไหมคะ ด้วยความที่พี่คนนี้เปิดใจ จุ๊บเห็นว่ามันไม่ธรรมดา ก็กลับไปนะคะ ให้เขาทำสปาหน้าให้สุดท้าย เราก็เปิดใจกับธุรกิจ ด้วยชุดโฟเซสสปาหน้าณวันนั้นค่ะ หลังจากนั้นเริ่มต้นทำอีกครั้งหนึ่ง กับธุรกิจเครือข่าย ยึดหลักประสบการณ์เดิม อะไรที่ฉันเคยพลาดมา ฉันจะไม่ทำในเครือข่ายนี้อีกแล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่ตั้งปฏิญาณ ทุกวิธีการทุกหนทางทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมีทางถูกและก็ทางผิด แต่วันนี้ด้วยความที่ว่าเราพลาดมาแล้ว เมื่อพลาดครั้งที่หนึ่ง พลาดครั้งที่สองมันไม่ใช่และสำหรับสุภาพิมพ์คนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเจอสิ่งที่ใช่นะคะ อะโทมี่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายนี่คือเรื่องจริง แล้วเหมือนที่ท่านลีเดอร์โอพูดจริงๆนะคะว่า เราเจอของจริงกันแล้วใช่หรือไม่ใช่ ถ้ามันใช่เจอของจริงทำหรือไม่ทำ สุดชีวิตค่ะวันนี้ เวลาที่เหลืออยู่ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน แต่เวลานี้แหละนะคะ ที่ทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และยุบบอกว่า คิดจะทำการใหญ่อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรหน่อยหวาดผวา วันสะดุ้งแม้เพียงเสียงนกกา วันข้างหน้าจะเป็นใหญ่อย่างไรกันสวัสดีค่ะ